ทำไมตาดำจัง อันยอง สวัสดีครับ นอนไหม ยังไม่นอน รอธันวาอยู่ ถึงบ้านได้ยังครับ ถึงแล้วครับ ถึงสักพักแล้ว แต่ว่ามาไลฟ์ รอธันวา เดี๋ยวธันวาจะมานอนที่นี่ ยังไม่อาบน้ำอีก ใช่ กลัวอาบน้ำแล้ว ธันวามา ต่างหูสวย ทุกคน มันไม่มีมุกเลย สักนิด 晚上好ครับ ใส่เสื้อคู่กับพี่พอตอเลย จริง เซอร์ไพรส์มาก ไม่ได้นัดกันมาก่อนด้วย แล้วก็ใส่มา อ้าว ทำไมเหมือนกันเลย รีวิวงานวันนี้หน่อย สนุกมากครับ วันนี้แบบได้เจอคนเยอะมาก เราชอบแบบมุกเหรอครับไม่ครับ เพราะว่า วันนี้เห็นมีคนเขียนว่าใส่ต่างหูมุก เพราะว่ามันเป็นรูปไกลๆ แล้วก็เห็นแค่เป็น กลมๆ อย่างนี้ เซอร์ไพรส์จริง กันดั้มเซอร์ไพรส์อะไร ถึงบ้านแล้วใช่ไหม ทุกคนถึงบ้านกันแล้วไหมครับ ตี 1แล้ว แต่ของพ่อน้อยบงกว่าใช่ ของพี่อู เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง บนโลกใบนี้ เจอน้องแทดไหมเจอครับ ทุกคน เศร้ามาก รูปที่ไม่ใช่ สตอรี่ที่โพสต์ไปอ่ะ ที่ถ่ายกับ 4EVE กับ ATLAS ใช่ปะ แล้ว เราอะแท็กไปทุกคนเลย แต่ว่าเพิ่งทราบว่า IG มันแท็กได้แค่10คนเหรอ เพราะว่าพอครบ10คนปั๊บ ตั้งแต่ แท็กพี่จูเนียร์ลงไป พี่จูเนียร์ น้องแทด พี่เจษ พี่อู แล้วก็นิวตัน ไม่ติดแล้ว มันแบบ มันแท็กไม่ติดอะ เศร้าสุดๆนิวตันก็ reply มาว่าแท็กไม่ติด มันโค้ดไม่ได้อะไรเงี้ย แท็กได้แค่10คน เศร้าสุดๆ IG เขาแบบ ต้องแจ้งไปทาง IG นะว่าโลกใบนี้อ่ะ มันมีคนมากกว่า10คน เราแบบคนกลุ่มหนึ่งอ่ะ เราถ่ายสตอรี่ด้วยกันได้เป็นร้อย เศร้า โมโหโมโห แล้วตอนที่มา ดูสตอรี่กำลังจะแท็กปั๊บ เอ้า ไม่มีแฮนนา แฮนนาอยู่ไหน Oh my god เรื่องนี้ IG ต้องรับรู้ใช่ แจ้งเลยนะครับ แจ้ง IG ตอนนี้ แล้วพอพี่แฮนนาก็เลยลงอีกสตอรี่หนึ่งที่ถ่ายไว้ก่อนแล้วที่มีแฮนนา แล้ว เครียดมาก กับการลงสตอรี่ครั้งนั้นนั่งกินส้มตำอยู่กับธันวาแล้วก็ ฉันต้องแท็กใครบ้าง ฉันต้องแท็กใครบ้าง แท็กแฮนนา หรือว่าต้องแท็กทั้งวง แล้ว กลัวเราแบบเกรงใจใช่ปะว่าเดี๋ยวมันจะไปขึ้น คนของคนที่แท็กแล้วอะมันก็จะไปขึ้นซ้ำขึ้นซ้อนแล้วก็เกรงใจเขาไม่อยากให้แบบมันเด้งหลายครั้ง ก็ โอเค แท็กแค่แฮนนาคนเดียวแล้วกัน กำลังไปแล้วจ้า10 นาทีเริ่มใช่เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวธันวามาถึงแล้วเราก็จะ ลงไลฟ์ หัวในจีรับรู้เรื่องด้วยนะครับ แล้ววันนี้ เรา ไป งานปั๊บ แล้วก็ ตอนที่ไปยืนรอลิฟต์ใช่ไหมเราจะต้องลงลิฟต์เพื่อไปเดิน วันนี้แต่งหน้าเอง ก็คือถูกครึ่งหนึ่งครับ แบบ วันนี้ธันวามีงาน เราไม่จบเลยสักเรื่องหนึ่งวันนี้มีเรื่องเล่าเยอะมาก แล้วบอกว่า เรื่องแต่งหน้าก่อนก็คือตอนที่ไปงานวันนี้ธันวามีงานใช่ไหมแล้วธันวาก็เลยแบบ ต้องรีบ วิ่งงานวิ่งงานยิ่งกว่าศิลปินท่านหนึ่ง เราก็เลย แบบแต่งไปก่อนแต่งหน้าทำผมไว้ก่อน แล้วก็ให้ธันวามา อยากเล่าด้วยแอร์นี่ รีบมารีบมาแต่ว่าเธอมาแล้วฉันลงไลฟ์อยู่ดีแล้ว ธันวาก็เลย ลงแต่งหน้าเองไปก่อนแล้วธันวาก็มาเติมตากับ ไฮไลท์ให้เฉดให้ ถ้าถามว่าแต่งอะไรเอง ก็ดูเหมือนไม่ค่อยแต่งอะไรเองอยู่นะ ผิวไง คิ้ว ปาก ผม อะไรอย่างนั้น ไม่จะเล่าว่า ตอนที่เราไปยืนรอลิฟต์อยู่เราเจอพี่เขื่อน ทุกคนเราก็เห็นเป็น story แล้วก็จะได้เห็น story ที่เพิ่งลงกับพี่เขื่อนไปก็คือ เรายืนรอกันเป็นแถวใช่ปะแล้วมันว่างไงแล้วก็ไปคุยกับนิวตันไปคุยอะไรนี้ปั๊บปั๊บแล้วก็ มันว่างก็เลย เดินเข้าไปบอกพี่เขื่อนว่าขอถ่ายมุมแมลงด้วยหน่อยได้ไหมครับ พี่ก็บอกว่าได้เลยค่ะนี่ปั๊บปั๊บแล้วก็ พอถ่ายว่าแบบพี่เขื่อนน่ารักมากทุกคนอยากมาแชร์ความน่ารักของพี่เขื่อน แบบพี่เขื่อนก็พอถ่ายเสร็จปั๊บพี่เขื่อนก็บอกว่า have a great night นะครับ แบบ you look amazing หรืออะไรสักอย่างนี้แหละ something แล้วแบบโอ้ น่ารัก เออร์วินหวัดดีจ้า จริงพี่เขื่อนน่ารักจริงๆนั่น <sighs> ดีใจ ที่เคยเป็นแฟนคลับ Chaotic และวันนี้ได้เจอพี่เขื่อน พอต่อหัวใจพี่เขื่อน รีวิวเออร์วินเหรอ สูง และเจอทั้งวัน วันนี้เดินไปเดินมา เราแบบเดินผ่านกันไปเดินผ่านกันมาจะเห็นเออร์วินก่อนคนแรก ด้วยความสูงและสีผม พอถึงห้องแล้วติดกระดุมถึงคอนี่เรียบร้อยอยู่แล้วครับปกติเป็นคนเรียบร้อย ได้วนมาเจอฮูฮัทแล้ว จริง แล้วก็ไปนั่งเมาส์กันอยู่นานมาก เพราะว่า เราพอเราเดินเสร็จแล้วก็เข้ามานั่งรอข้างในใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็ต้องรอคนอื่นเดินเดินเข้ามาเรื่อยๆเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ว่างไงเหงา ก็เห็นพี่เอิร์ธนั่งอยู่ ก็เลยถ่ายส่งไปว่าสวยแล้วพี่เอิร์ธกำลังแบบนั่งถ่าย story อยู่เนี่ย ก็ถ่ายส่งไปบอกว่าสวยแล้ว แล้วนี่ก็บอกว่า แล้วนี่ก็เลยบอกว่าขอไปถ่าย story ด้วยได้ไหมอยากถ่ายรูปกับดารา พี่ก็บอกว่ามาสิ ก็เลยเดินไปนั่งนั่งเมาส์อยู่นานมาก แล้วงานก็เริ่ม ก็เลยกลับมานั่งตรงกลางข้างหน้า ได้ดูเพซเซลด้วย ใช่ เป็นแฟนคลับ รีวิวแบบหน่อยได้ไหมคะ เพลงเพราะมากพอใน story ได้ยินแต่เสียงปอตอ <laughs> อันนี้คือการเหน็บแนมใช่ไหม แบมยังคงดีเหมือนเดิม เพราะว่าเราเป็นแบมบู ร้องเพลงดังมาก จริง แล้วทุกคนจะชอบบอกว่า ได้ยินเสียงพี่อู๋ใน story ปตจริงๆเป็นเสียงปตทั้งหมด ไม่ได้ยินเสียงพี่อู๋เลย รีวิวพิกซี่เหรอ สวยที่สุด อันดับหนึ่ง ในใจ วันนี้มารีวิวเหรอ รับงานนะ นี่รับงานรีวิวนะ ให้รีวิวทุกคนน่ะ นี่คิดเงินแล้วนะ จริง แต่ว่า วันนี้ เราแบบว่า ไม่สบายใจ เรามีเรื่องไม่สบายใจทุกคน เป็นเรื่องที่จริงจังจับเขาคุย ว่า เราไปเจอ Twitter ที่แบบว่า ทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจ จริงๆจะบอกว่า งาน วันนี้มันเคยมี สำหรับทั้ง5คน ปั๊บแต่ว่าด้วยเหตุผลบางประการ เหตุผลพิเศษบางประการ ทำให้ มันไม่สามารถไปได้แล้ว จริงๆแล้ว เราทำเต็มที่แล้วทุกคน ทุกฝ่ายทำเต็มที่แล้ว มีแค่เหตุผลบางประการ ที่ทำให้มันไม่สามารถไปได้ที่พอพูดเท่านั้นแหละ เข้ามาเลย นั่นแหละ แล้ว จริงๆอ่ะพอตอนจะไม่ได้ไปแล้วนะ งานวันนี้ แต่ว่าพออินไซด์ทราบเรื่องใช่ไหม ก็ อินไซด์อ่ะ เขาส่งน้องไป2คน อยู่แล้วตอนแรก แล้วพอทีเนี้ยพอทราบเรื่องเขาก็เลยแบบอ่ะ ให้ ปตมาอีกคนละกันถ้าอย่างนั้น ไปในนามของบริษัท แทน เขาไม่ได้ไปดึงตัวมาทุกคน เราไม่สบายใจมากที่ทุกคนเข้าใจแบบนั้น เพราะว่า ถ้า เขาไม่ดึงเรามาให้เราไปเราก็ไม่ได้ไปแล้วในงานนี้ ทุกคน เราไม่ได้เป็นอะไรนะทุกคนนี่คือปกติมากแค่ อยากมาแชร์เฉยๆเดี๋ยวแบบ เผื่อมีการเข้าใจผิด อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเรา พูดได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่านี่แหละทุกคน ไม่ต้องนอยไม่ต้องคิดมากเพราะว่า นี่ไม่ได้ออกมาปกป้องใครด้วยนะ แค่ พูดในสิ่งที่รู้และสามารถพูดได้ ว่า เขาทำแล้วไม่ใช่ไม่ทำ แต่ว่ามันมีเหตุผลบางประการจริงๆ ที่ ถ้าใครรู้แล้วก็ ทำอะไรสักอย่าง ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ นั่นแหละ อยู่นั้น เรายังคงรักกันทุกฝ่าย ใช่ เพราะว่าเราเห็นเยอะมากในทุกๆสมมติฐาน ที่ทุกคนตั้งมา อย่างนี้ ซึ่งแบบว่า แต่ว่ายังไม่เจอสมมติฐานไหนที่ถูกต้อง <laughs> ก็เลย อยากมาพูดแล้วกันจะได้แบบไม่เกิดการเข้าใจผิด ไฟแดงแล้วจะถึงแล้วหรอจะถึงแล้วหรอร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะเพลงอะไรพี่แพร ใช่มันอยู่ในแบบนอกเหนือสิ่งที่เราจะควบคุมได้ไม่ใช่แค่ตัวพวกเราด้วยแบบหมายถึงตัวทีมงานทุกคนก็แบบไม่อยากให้ทุกคนไปโทษใครนะครับ เดี๋ยวมีงานหน้าค่อยเจอกัน ทั้ง5คนเลย โอเค แล้วงานต่อไปแน่นอน เก่งมากทุกคน รีวิว Proxy ดีกว่าวันนี้เป็นต่อ Proxy นะ นี่เป็น member ลับคนที่7งานหน้ายังมีนะใช่ ทุกคนเรายังมีอีกต่อไป งานหน้ามาครบ5คนแล้วอย่าลืมมาหากันด้วยนะ สนับสนุนทุกผลงานนะคะขอบคุณครับ คุณเมจิโกะคนนี้ที่เป็นตำนานลงคลิปใน YouTube หรือเปล่า เลี้ยวแล้ว ถ้าจะถึงแล้วทุกคน เราจะต้องลงแล้วเหรอ โอ้ my god ยังเล่าไม่จบเลย เอ้าจบแล้ว เรื่องวันนี้ อย่าคิดมากนะครับไม่คิดมากเลยครับมาพูดให้ทุกคนอย่าคิดมากเหมือนกัน สิ่งที่จะพูดวันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนไม่คิดมาก <laughs> เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ว่าสั้น ไปพูดด้วย เออ ซีดูอยากพูดอยู่นะ <coughs> รายงานละเอียดมาก ชอบมากทุกคนเพลงรักแท้อะ ท่อนที่ชอบที่สุดก็คือ ขอนึกก่อนนะ แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ท่อนนี้ ชอบสุดๆ ต้องครบนะ นี่ ถ้าไม่อยากมาร้องเต็มๆในไลฟ์เพราะว่า เดี๋ยวคนไม่อยากฟัง เพลงเต็มใน YouTube เอ้า เราบอกเขาแล้วว่าเราจะโคบ Oh my god <coughs> พักไลฟ์แป๊บนึงได้มุ้ยมาทุกก่อนเดี๋ยวไปเล่าต่อ <laughs> เดี๋ยวมานะทุกคนถ้าอย่างนั้นอยากให้มาอีกไหม หรือว่าจะไปนอนกันแล้ว ถ้าจะนอนแล้วกด1ถ้ารอฟังอีกกด2หมายถึงรอฟังไลฟ์นะไม่ใช่รอฟังเพลง เท่านี้ด้วยเวลามันมีน้อยไปเหมาะกับไลฟ์ หมายถึง <laughs> เวลาไลฟ์มีน้อยไป ทุกคนดู feel นอนดึกเหมือนกันนะกด2กันเต็มเลย งั้นเดี๋ยวมานะไปรับธันวาก่อนบ๊ายบาย